ค่ะท่านผู้ชมคะจันทบุรีของเรานะคะจากที่เราเนี่ยได้รับว่าเป็นเมืองแห่ง sport city ตอนนี้ค่ะเรามีการยื่นนะคะยื่นขอเสนอตัวในการเป็นเจ้าภาพการจัดการแข่งขันกีฬาแห่งชาตินะคะซึ่งทางท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีท่านรองพงษ์พัฒน์วงศ์ตระกูลท่านก็นำทีมค่ะไปนำเสนอนะคะถึงจุดแข็งความพร้อมของจังหวัดจันทบุรีนะคะต่อท่านผู้ว่าการกีฬาแห่งประเทศไทยค่ะโดยท่านก็นำไปเสนอนะคะเมื่อวานนี้เนี่ยค่ะไปกันเป็นทีมงานเลยนะคะของจันทบุรีของเราไปที่การกีฬาแห่งประเทศไทยกรุงเทพมหานครค่ะโดยคุณพงษ์พัฒน์วงศ์ตระกูลรองผู้ว่าราชการจังหวัดรักษาราชการแทนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีนะคะรวมถึงท่านธนพลกิจการค่ะนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรีดร.รัฐวิทย์ตั้งเกียรติพัชระนายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดจันทบุรีท่านได้นำคณะกรรมการนะคะในการเสนอตัวเป็นเจ้าภาพกีฬาแห่งชาติครั้งที่ 49 ในปี 2567 ค่ะ ซึ่งครั้งนี้นะคะเป็นการนำเสนอนะคะมีท่านไปหลายคนเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าส่วนราชการท้องถิ่นภาคเอกชนด้วยนะคะก็ไปร่วมนำเสนอต่อคณะกรรมการพิจารณาเจ้าภาพกีฬาแห่งชาติซึ่งมีดร.ก้องศักดิ์ยอดมณีผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยเป็นประธานคณะกรรมการค่ะ ซึ่งในการนำเสนอนะคะเสนอตัวเป็นเจ้าภาพการจัดการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ 49 ครั้งนี้เนี่ยมีจังหวัดที่มาเสนอนะคะรวมทั้งสิ้น 6 จังหวัดคู่แข่งของจันทบุรีของเราก็จะมีจังหวัดขอนแก่นบุรีรัมย์ตรังกระบี่เพชรบูรณ์และจันทบุรีนะคะรวมแล้ว 6 จังหวัด โดยจันทบุรีของเราไปนำเสนอค่ะก็จะเน้นนะคะจุดแข็งของเราก็คือการที่เราเนี่ยเป็นเมืองกีฬา sport city เป็นจังหวัดที่มีความโดดเด่นในการบริหารจัดการทางด้านกีฬาเราได้รับรางวัลสมาคมกีฬาจังหวัดยอดเยี่ยมถึง 5 สมัยและในการจัดการแข่งขันกีฬาทุกชนิดกีฬาก็จะใช้สถานที่จริงแล้วก็จะให้คณะเจ้าหน้าที่นักกีฬาที่มาแข่งขันนะคะพักในโรงแรมชั้นดีค่ะแล้วก็การแข่งขันเนี่ยก็จะมีกระจายไปทั้ง 10 อำเภอของจันทบุรีซึ่งหลังจากวันนี้แล้วนะคะหลังจากที่มีการนำเสนอไปแล้วทางคณะกรรมการที่พิจารณานะคะก็จะลงมาสำรวจความพร้อมของทั้ง 6 จังหวัดที่เสนอตัวค่ะก่อนที่จะมีการตัดสินให้จังหวัดใดเป็นเจ้าภาพกีฬาแห่งชาติครั้งที่ 49 นะคะเราก็มาร่วมลุ้นแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับจันทบุรีกันนะคะเดี๋ยววันนี้ค่ะเรามีเสียงสัมภาษณ์มาฝากกันด้วยนะคะจากทั้ง 3 ท่านที่ท่านได้เดินทางไปนำเสนอถึงจุดแข็งถึงความพร้อมของจันทบุรีในการที่เรานั้นเสนอตัวขอเป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันกีฬาแห่งชาติค่ะ
ครับก็เรียนอย่างนี้นะครับหลังจากที่เรา พลาดหวังการเป็นเจ้าภาพการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ 48 นะครับเมื่อปีที่แล้วเราก็ได้มีการพูดคุยกันในส่วนที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นสมาคมกีฬาไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นส่วนราชการทุกองค์กรเราได้พูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งว่าเราพยายามที่จะเสนอตัวเป็นเจ้าภาพ ในปี 2567 ก็คือกีฬาแห่งชาติครั้งที่ 49 เพราะฉะนั้นในเรื่องของความพร้อมหลังจากที่คราวที่แล้วเราได้เตรียมการมา <coughs> ในส่วนหนึ่งแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าปีนี้เราก็ยังมีความพร้อมเหมือนกับปีที่เราเสนอตัวก็หวังอย่างยิ่งว่าความพร้อมของพวกเราตอนนี้อยู่ที่คณะกรรมการว่าจะให้โอกาสจันทบุรีเราในฐานะที่เป็นจังหวัดที่มีสมาคมกีฬา ได้รับรางวัล 5 ปีซ้อน ในฐานะที่เราเป็นสถานที่ผลิตนักกีฬาป้อนให้กับกีฬาระดับชาติในฐานะที่เราเป็นสถานที่ในการจัดการแข่งขันกีฬามาโดยตลอดทั้งปีเนี่ยผมว่าแล้วนะภาพรวมทั้งหมดเนี่ยโดยเฉพาะศักยภาพของความเป็นจันทบุรีความร่วมไม้ร่วมมือของพี่น้องประชาชนทุกภาคส่วนเนี่ย เราเนี่ยพร้อมเกิน 100% ก็อยากให้ได้รับความอนุเคราะห์จากทางคณะกรรมการพิจารณาและให้เราเป็นเจ้าภาพด้วยครับ
ครับสำหรับการเสนอตัวเป็นเจ้าภาพกีฬาแห่งชาติในปีพ.ศ. 2567 นะครับในส่วนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเราพร้อมนะครับที่จะพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงในเรื่องของสนามแข่งขัน เพราะฉะนั้นการที่การกีฬาแห่งประเทศไทยจะกำหนดกีฬา ทุกชนิดเนี่ย มั่นใจว่าองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรีเราสามารถที่จะดำเนินการในเรื่องของสนามแข่งขันได้เป็นอย่างดี แล้วก็ในขณะนี้เนี่ยทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดเราได้มีการพัฒนาได้มีการปรับปรุง ภายใต้ข้อจำกัดนะครับของงบประมาณแต่ว่าเราจะมีการพัฒนาไปเรื่อยๆก็เชื่อมั่นว่าถ้าได้รับโอกาสในการเป็นเจ้าภาพกีฬาแห่งชาติในปีพ.ศ. 2567 นะครับสนามกีฬา หรือสนามแข่งขันนั้นนะครับก็คงมีความพร้อมเต็มสมบูรณ์ครับ
ครับต้องยอมรับว่าจังหวัดจันทบุรีเราอยู่ แถวหน้าต้นๆของประเทศนะครับ ทุกครั้งที่มีการ ตัดสินเรื่องผลงานการบริหารการจัดการเราไม่เคย เกินที่3นะครับ ของประเทศนะครับแต่ส่วนของภาคเนี่ยเราต้องยอมรับว่าเราอยู่ที่1ที่2มาตลอดเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยในความพร้อมในด้านบุคลากรเนี่ยเรามีความพร้อม เต็มที่ 100% นะครับเหตุผลเพราะว่าเรามีชมรมครูพละ ที่เรามีการประชุมและมีการประชุมแลกเปลี่ยน สันทนาการกับแนวคิดในเรื่องการพัฒนากีฬาเนี่ยอย่างน้อยๆปีละ2ครั้งชุดใหญ่นะครับประชุมใหญ่อันที่2ก็คือเรามี10สโมสร กีฬาทุกอำเภอนะครับอันที่3ก็คือเรามีบุคลากรในเรื่องของทางด้าน ชมรมกีฬาเนี่ย30 กว่าชมรม แล้วทุกชมรมเนี่ยเรามีการประชุมร่วมกันมีการแนวคิดในการพัฒนาแนวคิดในเรื่องของการ จัดการแข่งขันการพัฒนาบุคลากรเนี่ยมาโดยตลอดนะครับเพราะฉะนั้นเรายืนยันว่าในส่วนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรีก็พร้อมที่จะพัฒนาเรื่องสนามกีฬาและวันนี้เราได้มหาลัยไม่ว่าจะเป็นมหาลัยราชมงคลมหาลัย ราชภัฏลำไพพรรณีนะครับแล้วก็มหาลัยม.บุรพา ที่อยู่ในสถานที่ตั้งของจังหวัดจันทบุรีนะครับว่าเราได้มีความพร้อมในเรื่องของสนามมีความพร้อมในเรื่องของ กลุ่มคนที่ช่วยดูแลในเรื่องของการพัฒนาเรื่องพวกนี้เพราะฉะนั้นเรายืนยันว่าความพร้อมสูง และอีกส่วนหนึ่งก็คือในส่วนของ บุคลากร ทุกกลุ่มในเรื่องของภาคราชการไม่ว่าจะเป็นทางด้านขนส่งไม่ว่าจะเป็นทีมแพทย์หรือไม่ว่าจะเป็นในด้านของ การท่องเที่ยวในเรื่องของโรงแรมที่พักแล้วก็ในเรื่องของสถานศึกษาต่างๆที่ต้องรองรับในเรื่องของที่พักก็ดีไม่ว่าจะเป็นรองรับในเรื่องของสนามการแข่งขันก็ดีเราพร้อมครบสมบูรณ์อย่างบริบูรณ์นะครับสิ่งที่ผ่านมาในการจัดการแข่งขันกีฬาในระดับนานาชาติในระดับชิงแชมป์จังหวัดชิงแชมป์ประเทศในระดับชิงถ้วยพระราชทานนั้นเป็นเครื่องประจักษ์ได้ว่าจังหวัดจันทบุรีเวลาจัดแล้วทุกคนยินดีและเต็มใจมาสู่จังหวัดจันทบุรีอย่างเต็มที่เพราะฉะนั้นเรา พูดได้เลยว่าจังหวัดจันทบุรีเราพร้อมครับที่จะเป็นเจ้าภาพในการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ 49 ปี 2567 ครับ